ถ้าเปรียบคนเป็นดอกไม้แต่ละชนิด สีสันของดอกไม้เป็นความคิดเห็น รสนิยมความชอบ ที่บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของดอกไม้นั้นๆ ความแตกต่างของดอกไม้เมื่อถูกจัดวางอย่างเหมาะสมในแจกัน ก็สร้างความสวยงามให้กับผู้พบเห็น เพราะฉะนั้นความแตกต่างของแต่ละคนในสังคม ถ้าได้ผ่านกระบวนการตกแต่งทางความคิด ก็ย่อมสร้างสรรค์สิ่งที่งดงามให้กับสังคมได้เช่นกัน อย่างที่ศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ได้เขียนไว้ในหนังสือ อารยสนทนา สนทนาสองเราสู่สนทนาสาธารณะ ว่า อารยสนทนาเป็นการสนทนาที่ช่วยสร้างความปรองดอง ความร่วมมือ และความสัมพันธ์ที่ดี การสนทนาในประเด็นสาธารณะใดก็ตาม ที่อยู่ภายใต้กรอบความคิด อารยสนทนา ย่อมช่วยจรรโลงสังคม และเกื้อหนุนให้ประเทศชาติบ้านเมือง ก้าวสู่ความเป็นอารยะได้อย่างแท้จริง ทางกลุ่มจึงได้นำแนวคิดจากหนังสือ อารยสนทนา มาถอดกระบวนการให้อยู่ในรูปแบบของการ์ดเกมอารยสนทนา การ์ดเกมอารยสนทนาได้พัฒนาแนวคิดจากเรื่องราวของสังคมณปัจจุบัน ที่เกิดประเด็นปัญหาจากความแตกต่างทางความคิดที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง ขัดใจ เพียงเพราะ 7 จุดอ่อนของมนุษย์ที่เป็นอุปสรรคของการอยู่ร่วมกัน จึงส่งผลให้ความแตกต่างนำไปสู่ความแตกแยกและแตกหักในสังคม ดังนั้นหากได้นำกระบวนการอารยสนทนามาออกแบบแนวทางการแสดงความเห็นร่วมกัน โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างสังคมอารยะ จะเกิดอะไรขึ้น หากคนในสังคมที่มีความแตกต่าง แต่มีเป้าหมายเดียวกัน จะสามารถสร้างสรรค์ทางออกของปัญหาร่วมกันได้อย่างไร ต้องหาคำตอบจากเกมการ์ดอารยสนทนา รูปแบบเกมการ์ดอารยสนทนาเป็นการสวมบทบาทสมมุติหรือ role play ที่นำประเด็นข้อถกเถียงในสังคมมาอยู่ในวงสนทนา พร้อมกับการแบ่งฝ่ายสนับสนุน ฝ่ายค้าน และฝ่ายไม่มีความคิดเห็น แต่ละฝ่ายต้องแสดงออกถึงจุดยืนของตนอย่างอารยะ ตามกระบวนการอารยสนทนา 12 ขั้นตอน ที่จะมี Play Coach ทำหน้าที่ควบคุมเกมไปทีละขั้นตอน ขั้นที่ 1 อารยสดับ ฝึกการฟัง ขั้นที่ 2 อารยปุจฉา ฝึกการตั้งคำถาม ขั้นที่ 3 อารยปริทัศน์ ฝึกมุมมองความคิดเห็นให้เปิดกว้างเพื่อทุกฝ่าย ขั้นที่ 4 อารยะถกแถลง ฝึกถกแถลงกับมุมมองที่แตกต่างเพื่อความครบถ้วนชัดเจนอย่างอารยะ ขั้นที่ 5 อารยพิจารณา ฝึกคิดพิจารณาอย่างครบถ้วนเพื่อผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ขั้นที่ 6 อารยวาที ฝึกการแสดงจุดยืนและโต้แย้งอย่างอารยะ ขั้นที่ 7 อารยปรึกษา หารือบนหลักการและหลักฐาน ขั้นที่ 8 อารยเสวนา แลกเปลี่ยน ขั้นที่ 9 อารยยติ สรุปประเด็นการสนทนา ขั้นที่ 10 อารยมติ ให้คะแนนเสียงชี้ขาด ขั้นที่ 11 อารยวิสัชนา และขั้นที่ 12 อารยพันธกิจ ร่วมรับรู้ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมทำตามมติของการตัดสินใจ ระหว่างการสนทนา ผู้เล่นสามารถใช้การ์ด 7 จุดอ่อน เมื่อผู้เล่นมีการให้เหตุผลตรงกับการ์ด 7 จุดอ่อน เพื่อเป็นการสร้างกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน ท้ายที่สุดก็ได้บทสรุปของข้อถกเถียงที่พึงพอใจทั้งสองฝ่าย เมื่อได้นำเกมมาทดลองเล่น ผลตอบรับคือ ไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถเข้าใจขั้นตอนได้ตั้ง 12 ขั้นตอนภายในไม่ถึง 1 ชั่วโมง ทำให้ได้ฝึกคิดในมุมที่ต่าง เพราะได้อยู่ฝั่งที่ขัดกับความเห็นความชอบของตัวเอง